สำหรับคำถามนะคะ พี่คะหนูเห็นคลิปฝีพี่อยากสอบถามว่าหลังจากหายแล้วพี่รักษาแผลเป็นยังไงรอยแผลเป็นหายไหมคะอ่ะเดี๋ยวพี่ปิ่มให้ดูแผลนะคะ อันนี้คือจะเป็นหน้าสดเลยแผลก็จะอยู่ประมาณนี้หนึ่งความโชคดีของพี่คือแผลมันจะไม่เป็นนูน แล้วตอนที่ผ่านหมอบอกไว้แล้วนะว่า ยังไงอ่ะมันก็ต้องเป็นแผลเป็นนะคะ แล้วทีเนี้ยช่วงที่ว่าระหว่างที่เราล้างแผล ไปทุกครั้งเลยค่ะเช้าเย็นเช้าเย็นทุกครั้งเลย แล้วก็ แผลพี่เชื่อไหมทุกคนขาไม่โดนน้ำเลย จนพยาบาลบอกว่ารักษาแผลดีมากไอ้นั่นคือตั้งแต่เริ่มนะคะเราจะต้องดูแลตัวเองตั้งแต่เริ่มเป็นแผลเลยคือไม่ให้โดนน้ำกินไข่วันละสองฟองอย่างต่ำนะคะแล้วก็ อาหารหมักดองรสจัด ลดลงนะคะไอ้นั่นคือ ที่ที่พี่ทำอยู่ นะคะแล้วพอสมมติว่าแผลแห้งเสร็จ แผลแห้งเสร็จใช่ไหมทุกคนแล้วพี่ก็นี่เลย จัดสบู่เพราะว่าช่วงที่เรา ช่วงที่เราไม่ได้ล้างหน้า ตรงเนี้ยมันจะดำใช่ไหมเออตรงนี้มันจะดำพี่ก็พอกสบู่ใหญ่เลยค่ะนะคะพอกสบู่ใหญ่แล้วที่สำคัญ คือ ตัวเนี้ยพี่ใช้เซรั่มของพี่นะคะใช้เซรั่มตัวนี้ทั้งกินทั้งทานะคะมันจะช่วยในเรื่องสมานแผลได้ด้วยรักษาสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยไอ้นั้นก็เป็นตัวช่วยของพี่อยู่นะคะแล้วก็ เนี่ย ก็จะประมาณนี้แผลมันก็จะดีขึ้นประมาณนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งพี่ไม่ใช่เฉพาะเอ่อทาด้วยนะคะ พี่ใช้กินด้วยแต่ว่าพี่จะหยดกินตอนกลางคืนนะ อันนี้ลองให้ดูหยดกินกลางคืนประมาณสาม สามหยด มันจะช่วยให้เราพักผ่อนเต็มที่ร่างกายเราพักผ่อนเต็มที่ อะไรอะไรในร่างกายของเรามันก็ดีขึ้นนะคะเนี่ยมันก็จะช่วย อันนี้ ประมาณนี้เอาง่ายๆคือ ทำตามหมอบอกทุกอย่างแล้วก็ดูแลตัวเองที่สำคัญห้ามให้แผลโดนน้ำนะคะห้ามให้แผลโดนน้ำเด็ดขาดเลยแต่ที่ที่เภสัชก็แนะนำอยู่ว่า ถ้าสมมุติว่าแผลแห้งแล้วเอออีกอย่างหนึ่งคือการบริหารหน้า บริหารหน้านะคะต้องบริหารด้วย แผลมันจะได้สมานเร็ว แล้วก็มันจะกระชับเร็วยิ้ม ขยับหน้า แบบนี้นะคะลองดูง่ายๆ ง่ายๆนะคะไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องวิตกกังวลและไม่ต้องบ่นถึงมันบ่อยๆไม่ต้องบ่นถึงแผลเราบ่อยๆนะคะเดี๋ยวเขาจะหาว่ารักเขานะคะเขาจะอยู่กับเรานานๆนะคะ